ดุดันไม่เกรงใจใคร พบกับกันชนท้ายรุ่น อาร์ บี ศูนย์ หนึ่ง หก จาก LWN สี่คูณสี่ ค่ะ ติดตั้งรถ Ford Ranger Next Gen เราไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกคลายน็อตถอดกันชนท้ายเดิมออกมาก่อนนะคะ ให้ระวังสายไฟของไฟสองป้ายด้วยค่ะ จากนั้นต่อสายไฟที่กันชนท้ายรอไว้ค่ะ ไฟถอยไฟสองป้าย เสร็จแล้วยกกันชนท้ายขึ้นทาบกับตัวรถไว้เลย พยายามให้ขากันชนแนบกับคัสซีรถไว้ค่ะ เราจะล็อกน็อตทั้งหมด สี่ ตัวในคัสซีหนึ่งข้างค่ะ จะใช้น็อตขาวพร้อมแหวน ซึ่งเป็นน็อตเดิมของรถขันเข้าไปข้างละ สอง ตัว ในรูบนสุดและล่างสุดของขากันชนค่ะ จากนั้นให้ใช้น็อตยาว เอ็ม สิบสี่ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ พร้อมแหวนดำขันเข้าไปในรูตรงกลางทั้งสองรูค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างซ้ายขวาเลย เท่านี้การติดตั้งในส่วนของการยึดน็อตก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะไฟถอย แอล อี ดี ในกันชนท้ายจะจำเข้ากับไฟถอยท้ายรถ และไฟสองป้ายก็จะนำมาต่อกับสายไฟรถเดิมค่ะ และหลังติดตั้งให้ทดสอบเปิดไฟตรงกันชนท้ายว่าเปิดสว่างครบทุกดวงหรือไม่ และทำงานได้ปกติเวลาเข้าเกียร์ถอยหรือเปล่าค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งานติดตั้งกันชนท้าย อาร์ บี ศูนย์ หนึ่ง หก Ford Ranger Next Gen สวยงามโดดเด่นมาครบทุกฟังก์ชัน แป๊บข้างไฟถอยและแกร่งสุดเลยค่ะ